เฮ้ยโอ้ยลิงเผือก ว้าวนี่มันพระอาทิตย์ขึ้นนี่นะ และสิ่งที่เฝ้ารอก็คืออยู่ข้างๆนี้เองนั่นคือเนื้อเรื่องต่อครับสำหรับแมปนี้คุยกับนายใช่ไหมการรบกวนสุสานสุสานเลยเหรอ ดูสิ ความไม่สงบสุขที่หลุมศพ เอ้าต้องไปฆ่า ใครวะเนี่ย8ตัวโอ้ยตรงนู้นไปเลย บิน อะ บินไงวะ <laughs> ลืม เฮ้ยเราสามารถเหาะในน้ำได้ด้วยเหรอ เฉดมาแล้วฮะข้างหน้านี้เอง สุสาน เฮ้ย หลุมอะไรอะเกาะเต่า โอเกนกิ เป็นยังไงเรา 7,000 ไม่ตุยว่าครึ่งหลอด ลงไปอยู่ในหลุมแล้วก็ ขึ้นเต่าไปอีกที เรียบร้อย1แล้ว ตัวสุดท้ายไปกิน ละเฮยดูเหมือนว่าจะเคลียร์8ตัวได้แล้วนะ แต่ยังมีให้ ขึ้นมาอีกคือกำจัด1ตัวเต่า เฮ้ย1ตัวเต่าคือแอนได เฮ้ยชิบหายนี่มันหัวหน้าแก๊ง โอ้โห ชาร์จพลังแป๊บนึงอย่าเพิ่ง เข้าไปทุบก่อน ทุบบอกเกนกิบอกเกนกิปิดฉากปิดฉาก เรียบร้อย แลกกัน <laughs> เราแม่งตุย10กว่าตัวแล้ว เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ เจ้าหน้าที่เอทรานนะฮะ อยู่ใสอ๋อที่เดิมที่เดิม ข้ากลับมาแล้วนะ ไอ้เจ้าตัวนั้นมันก็โหดใช้เล่นเลยข้าตุยมาหลายรอบแล้วนะ ยอดไปเลยนะ โอเคขอบคุณมากและในที่สุดผมก็ได้มาแล้วฮะ ดูสิผมได้อะไรมา อุ้ย แว่นตาและก็แมวด้วยอุ้ยแมวร่างใหม่ <laughs> มีชุดด้วยน้อนนี่คือระดับตำนานเลยนะ น้อนตัวนี้และคนที่ให้ผมมาก็คือคนนี้นี่เองเอาแหละเข้าสู่สตอรี่กันดีกว่าเพราะว่าเราเก็บเลเวลถึงแล้วฮะ620พาไปไหนเนี่ย เฮ้ย เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก เหตุการณ์ที่ว่า ให้ไปพูดคุยกับนายพลบัฟโฟ นี่เหรอนายพล สวัสดีครับนายพลหน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นแถวนี้ อุ้ยโอ้โหอะไรน่ะฐานทัพเหรอ อย่างเท่ เดี๋ยวนะนายให้กลับไปนู่นเหรอ2 กิโลเนี่ยนะ โอเคดินแดนใหม่ที่ผมไม่เคยมาฮะ ฮัลโหลฉันต้องคุยกับใครอะ คุยกับนายเหรอ โอ้ นายไม่ได้ฉันจัดการ สนทนากับประชาชนสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม เลือกผมนะเบอร์2ครับเบอร์2ไอ้หนูเป็นไงบ้างอยู่กับใครอะ เอออย่าลืมเลือกนะเบอร์2นะสวัสดีครับพี่ ผมมาเลือกตั้งอะแบบ ลงเบอร์2นะพี่นะ เลือกให้ผมด้วยนะ แผ่นดินพื้นแห่งนี้ก็จะได้แบบอุดมสมบูรณ์นะมี โอ้โหอะไรใช้หน่อยแบบว่า แห้งแล้งมากแถวนี้ ดูเหมือนว่าจะพามาต่อสู้แล้วครับตอนนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย ไอ้แก๊งนี้สินะ ฉันต้องปราบปรามน่ะฮัลโหล นี่เปล่า นายเป็นใคร อุ้ยโอ้โหยังถึก แต่ตัวสินะ จงรวมมาแล้วก็ บอกเกนจิบอกเกนจิบอกเกนจิเร็ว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  ไอ้เชี่ยไม่ได้ปล่อย <laughs> ปล่อยไม่ทัน มันรวมกันแล้ว รวมอีกรอบรวมอีกรอบรวมอีกรอบเออรวมอีกรอบ เออ มันก็ลุมเราดิวะงี้ ละเหยไม่ยุ่งกับพวกมึงแล้วกูผ่าน quest แล้วมาแล้วเจ๊ เรียบร้อยครับขอบคุณมากฮะ เฮ้ยลิงมา พวกเรา โอ้โหท่านี้ระเหยไปเลยอะเฮ้ยลิงเผือก บอกเกนกิใส่ลิงเผือกอย่าหนีดิลูก <laughs> เต็มเต็ม ลิงเผือกไม่โดน เย้ยมาที่ใดครับ ไอ้ยะ นายคือใคร อุ้ย หลวงจีนเหรอ อ๋อนึกว่ามาฆ่าพวกนี้ไม่ใช่ ให้ไปนู่นไปเอารวบรวมฟู้ด รวบรวมอาหารฮะ โธ่ นี่ ฉันเป็นซุปเปอร์ไซย่าดีๆต้องมาฟาร์มสินะ แครอท <chuckles> เก็บแครอทเหรอเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรื่องหลักครับ คารอท แปลว่าแครอทใช่ปะเอ๊ะ บนต้นเลยเหรอ หุ้ย กล้วย โอเคกล้วย นี่คือต้นกล้วยของดาวแห่งนี้สินะ สุดยอดต้นกล้วยพิกัดจะพามาทางนี้ มาอ๋อมาฆ่าพวกนี้เหรอ ผี <chuckles> หลวงจีนบอกฆ่าผีให้หน่อยฉันกลัวผีอะไรเงี้ย ตัวเดียวเหรอฮะเฮ้ย เรียบร้อยหรือเปล่า อ่ะ โอ้โห สำแดงฤทธิ์กันใหญ่เลยนะ อ๋อยังไม่จบสินะ ขอคุยด้วยหน่อยอีกรอบหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วล่ะ เฮ้ยนายจะไปไหนอ่ะ อ่ะตามไป อุ้ยอย่างเท่ ขออนุญาตเข้านะครับ นายเป็นใครวะอ๋อผม นั่นแหละ เฮ้ยโอ้โห นี่คือกองบัญชาการ ขอเดินเล่นหน่อยนะแอบเล่นเกมหรือเปล่าทำไมหมอนี่มัน เอ้ยนั่งดีๆไม่ได้หรือไง ครับผม ฮะ ให้ผมไปไหน เขาบอกให้มาตรงนี้ นี่มันแก๊งเอ็กซ์ไซส์ กำลังโอ้กำลังโยคะกันอยู่เหรอเนี่ย <chuckles> สวัสดีครับเขาให้มาคุยกับ นายฮะ นายอะไม่ต้องสู้หรอก มาเต้นโยคะกับฉันเถอะ มานี่เดี๋ยวฉันสอน ไปตรงที่ตรงนั้นเลย โยคะเฮ้ยกดอะไรวะ อ๋อ กดให้ทันแถบ ที่มันเลื่อน ใช่ไหมเนี่ย หมดเวลาแล้ว กดถูกหรือเปล่าวะเนี่ย <chuckles> ยี่เฮ้ยหวิดวิว <chuckles> แค่ 2,000 ก็หวิดวิวเหมือนกันนะ โอ้โหกว่าจะผ่าน quest อะไรวะเนี่ย อัญเชิญสักรอบ มาเลย เพื่อที่จะเก็บอีก เฮ้ย จงมา จงตื่น ใครเรียกข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอขอเป็นถั่วได้ป่ะรอบนี้ หุยนี่ไงถั่วมันทำอะไรได้วะเสนอให้กับที่ปรึกษาเพื่อเพิ่มพลังให้กับพวกเขาสำหรับ การต่อสู้ครั้งอื่นเอ๊ะอันนี้ยังไม่ได้กดใช้เลย ฤดูหนาวกล่องของขวัญลึกลับ กดใช้สิ ได้อะไรวะอุ้ยมิติกำลังเปิด รอยแตกบริเวณเมืองระดับพลัง ลองไหม ใส่เลยดิครับเกิดโอ้โหเกิดนอกโลก <laughs> เหี้ยอย่างไกล ไหนเขาทำอะไรกัน สู้ใครสู้กับใคร นี่หรอ ใครวะเนี่ยเอ้าไอ้เชี่ยตายเลย <laughs> เทนโกคัง อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ตุยเลยดิครับ โอ้มาเกิดไหนวะเนี่ย โอ้พี่ยังไม่ได้เป็นร่าง3เลยมานี่ผมจะกดซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ มา และผมจะแปลงร่างเป็น หืยคัดซีนมาแล้ว ใส่ยา3หืย